อันนี้มีแห้งพี่น้องช่องพญาวันลำเพิ่น Official ครับบรรยากาศ เฮ็ดบุญแจกข้าวบ้านเฮาครับ นี่กองบุญครับพี่น้อง เฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อใหญ่คม กับพ่อใหญ่ยินครับ พ่อใหญ่ฝรั่งเศส กับพ่อใหญ่ร้อยเอ็ดครับ อันนี้คือประเพณีอีสานบ้านเฮาบุญแจกข้าว บุญแจกข้าวพี่น้องอันนี้กำลังเป็นพิธีเริ่มต้นครับคือการ ใส่บาตรครับใส่บาตร ใส่บาตร เอาพิธีใส่บาตรครับ เดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวไปเปิดให้ ตอนนี้กำลังใส่บาตรอยู่ครับนี่แขก พี่น้องผู้มีเกียรติก็เริ่มทยอยมากัน หนาหูครับหนาหูหนาตาพี่น้องครับ เป็น ครับตอนนี้ทาง แขกพี่น้องไทบ้านเฮาเขากำลัง ใส่บาตรตักบาตรกันครับทางพระคุณเจ้าก็ เข้ามาแล้วครับตอนนี้ครับ เข้ามาแล้วครับ บ่ทันได้เริ่มพิธีครับตอนนี้เพียงแต่เป็นการใส่บาตรซะก่อนพี่น้อง ครับนี่แขก เรือมากมาย มาครับผู้มีเกียรติทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมทาน
บ้านดู
บรรยากาศการ เฮ็ดบุญแจกข้าวบ้านเฮาครับ
บ้าน บ้าน
เดี๋ยวสิไปอยู่
อื่นๆบ้านไกลบ้านไกล ต่างประเทศก็มีฝรั่งเศส ที่แล้วมาได้
บรรยากาศครับฝนก็ตกพี่น้อง
ประเพณี ไทย
ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้น
ประเพณีไทยแล้วก็ศาสนาพุทธ ได้มาศึกษา เอาจังซั่นติเอา
ทางพระคุณเจ้าก็เข้ามาเพิ่มอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
บรรยากาศทำบุญครับทำบุญแจกข้าว
นิมนต์ท่านพระครู
อีสานบ้านเฮาครับ
สามองค์ดิ เอ้า
แหมแคบเลยนี่วัน แคบเลย
เมียทีมันจ่อ มันฝนตกไง
นั่งเงียกันเนาะ
ฝนมันตกเขาก็ใจที่นี่
บรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้ทางพระคุณเจ้าก็ได้เข้ามาแล้วครับ แล้วจักหน่อยก็สิเป็นการไหว้พระรับศีลเจริญ พระพุทธมนต์ครับ ครับพี่น้อง ยามหาจังแยกได้บ่ ยามหาจังแยกได้บ่เพราะมันพื้นที่เขาว่างบ่พอ บรรยากาศครับ บรรยากาศใส่บาตรครับพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศครับ ช่วงเป็นพิธีช่วงเช้าครับพี่น้อง เป็นพิธีช่วงเช้า ตักบาตรใส่บาตรแล้วก็เป็นพิธี ทางพระคุณเจ้า สันจังหันครับถวายภัตตาหาร
ครับขอ
เช้า
เชิญคุณพ่อสมานสงกลิน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญ
พ่อใหญ่ไส้เนี่ย
เป็นตัวแทนให้ได้บ่
เอาพ่อใหญ่เงินมาแล้วมาแล้ว
ลุงจุดธูปเทียนให้แน่ เราไปของน้ำ แป๊บนึงจ้ะมาแล้วของน้ำ
เตรียมประนมมือเจ้าภาพจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย
ต่อไปก็เป็นการถวาย ภัตตาหารเช้าครับกับพระคุณเจ้า หลังจากเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วครับ เนาะ พื้นที่ได้วะล่ะพี่ <laughs> พอได้อยู่มั้ย เทียบนะพี่น้องมันฝนตกพี่น้องปกติเราต้องกว้างต้องใหญ่กว่านี้ครับวันนี้ฝนตกครับมีความจำเป็นมีเหตุอันนี้ออกครับฟัง เก้ารูปครับพระคุณเจ้ามีเก้ารูปครับ โอ้พญาฟ้าฤทธิ์เรามาอยู่ไทยดนเราเฮ็ดเป็นแล้วนะ เนี่ยหลังนี้มีเขยฝรั่งสามผู้นี้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้แต่ผู้หนึ่งเฮ็ดบุญหามื้อนี้ครับ พ่อใหญ่ยิน เล่า เสียชีวิตอยู่ประเทศลาวพุ่นล่ะแต่ก็เฮ็ดบุญพร้อมกันนี่ครับเฮ็ดบุญใหญ่พร้อมกันกับพ่อใหญ่คมนี่ล่ะ เฮ็ดบุญหาฝรั่งครับตัวนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เฮ็ดบุญ ผู้ไหว้ชนกับของตะ4-5มื้อว่าหั่นล่ะครับ สักเป็นลุงเนาะ มีเฮือนหลังนี้ เฮือนสองหลังนี่บ่มีผู้กล้าอยู่แล้วบัดนี้ นี่เฮือนผู้ขาครับบ่มีไผอยู่ เนี่ยต้นไม้เกิดเต็มอยู่สิตัดต้นไม้ออกอยู่ให้เขาเจ้าบุญแล้วกัน บ่มีผู้ใดกล้าอยู่นี่ มีแต่ผีหลอกเลยครับสองหลังนี่ บรรยากาศทำบุญครับ ลูกเต้าเขาเจ้าอยู่ไกลกันครับ อยู่คนละหม่องละบ่อน ผู้หนึ่งก็อยู่มาจากฝรั่งเศส ผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพฯ นี่แหละ แต่ว่ามันหักไกลกันครับ มาตุ้มมาโฮมกันแล้วก็พ่อตายก็เฮ็ดบุญพร้อมเลย แล้วเฮ็ดแล้วก็แล้วครับ บัดนี้เฮือนหลังนี้ก็ปล่อยว่างไว้ซั่นแล้ว สองหลังนี่ บ่มีไผอยู่ครับบัดนี้ มิดซีรีครับบัดนี้ ยามคืนบ่เป็นตาย่างกายมาเด้อ ขนคิงลุกยาบๆ <laughs> หกโพด เฮือนผู้ข้าก็ได้ เอาครับ ไปจมพาข้าวซอยเพิ่นก่อนครับ
ส่วนบุญกุศลไปหาคุณพ่อสักคุณสมศรี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ฝนก็ตกพี่น้อง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธัมมบูชา
บรรยากาศช่วงเลี้ยงแขกครับพี่น้อง แต่ก็กลับไปหลายเติบแล้ว บ่ทันได้ถ่ายซั่นแล้วพี่น้อง
เอาพี่ติ๋มน้องนกสายสามแล้วก็
บรรยากาศทำบุญแจกข้าวประเพณีอีสานบ้านเฮา เพราะลูกหลานเขาเจ้าอยู่คนละหม่องละบ่อน คือหลังจากเสียชีวิตทำการฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นการทำบุญต่อเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็วางหันกับพิธีการยาวเติบอยู่ บ่ได้ถ่ายต่อเนื่อง ตอนนี้เลี้ยงแขกเลี้ยงคนครับ ก็กลับไปหลายเติบแล้วครับพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ นี่ครับบรรยากาศการทำบุญบ้านเฮา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ